ค่ะ JK โน๊ะขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ติดถนนใจกลางชุมชนเลยค่ะ อยู่บ้านทุ่มนะคะ อยู่ตรงข้ามกับหนองน้ำสาธารณะหนองแวงด้วยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ สามารถเจรจาต่อรองราคากันได้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะทุกท่าน ทำเลใกล้เมืองสุดๆนะคะ เนื้อที่ขนาด หกสิบแปด แปดส่วนสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่บริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่เหลือนิดหน่อยนะคะ ตามรูปเลยค่ะ ไม่แออัด น้ำไม่ท่วม ใกล้ตัวเมือง ใกล้สนามบินขอนแก่น ใกล้มขห้ากิโลเมตร ใกล้เซ็นทรัล ใกล้เซเว่น ใกล้ซีเจ ใกล้โรงงาน เอ็น เค แอพพาเรล ใกล้โรงเรียนนครขอนแก่นค่ะ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อรองกันได้ สนใจติดต่อทักคุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงด้วยตนเองด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ